ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่อง Office Syndrome เนี่ย กล้ามเนื้อหดเกร็งนะ บริเวณบ่า เวลาคนไข้ปวดก็ปวดขึ้นคอ บางทีปวดศีรษะ ปวดที่ขมับนะครับ นี่เราจะสะกิดปมกล้ามเนื้อที่มันเกร็ง เดี๋ยวดูนะครับ เขาจะสะกิดเนี่ยฮะ มันจะกระตุกตามเนี่ยฮะ
ซึ่งภาพที่เห็นเป็นการจำลองให้เห็นลักษณะกล้ามเนื้อที่มีการหดเกร็งเรื้อรังอยู่นะครับ เวลากดหรือบีบจะมีอาการปวดร้าวไปตามแนวกล้ามเนื้อ เมื่อเรานำปมกล้ามเนื้อดังกล่าวมาขยายดูจะพบว่ามีการล็อกหดเกร็งเป็นจุดๆตามแนวกล้ามเนื้อ ซึ่งปมกล้ามเนื้อที่หดเกร็งดังกล่าว จะทำให้กล้ามเนื้อยืดหดได้ไม่สุด ไม่เป็นปกติ ทำให้เรามีอาการปวดร้าวตามแนวของกล้ามเนื้อดังกล่าว ซึ่งวิธีที่หมอใช้ในการรักษา หรือใช้คลายปมกล้ามเนื้อที่มีการหดเกร็งนี้ เราจะเข้าไปแก้ไขการหดเกร็งโดยตรง โดยเราจะใช้เข็มเล็กๆสะกิดที่ปมกล้ามเนื้อที่มีปัญหา ซึ่งการทำต้องอาศัยความชำนาญเนื่องจากการลงเข็มแต่ละครั้ง เราต้องการให้ถูกปมกล้ามเนื้อที่มีปัญหามากที่สุด คนไข้จะได้เจ็บตัวน้อยและผลลัพธ์จะได้ได้ประสิทธิภาพที่ดี